ต่อไปอันนี้เป็นหัวข้อหลักเลยนะครับ เป็นหัวข้อหลักเลยที่อยากให้ทุกคนรู้นะครับ ส่วนที่สองเนี่ยนะครับผมจะพูดถึงไฟล์ภาพที่เราได้จากกล้อง แล้วเราเอามาแต่งต่อนะครับ กล้องดิจิตอลทุกวันนี้แบ่งได้เป็นหลายแบบนะครับ แต่ผมจะแบ่งเป็นแค่ไฟล์ที่เป็น RAW กับไฟล์ที่เป็น JPEG และก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันด้วยนะครับคนที่เริ่มแต่งภาพใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เป็นช่างภาพ ส่วนใหญ่เราพูดกันทั่วไปก็คือเขาจะใช้กล้องมือถือถ่ายเอาภาพในมือถือนั่นแหละมาแต่งคราวนี้มันจะมีความรู้สึกหนึ่งที่แต่งยังไงก็ไม่สวย ต่อให้ใช้ preset ที่ซื้อมากี่ร้อยกี่พันก็แล้วแต่ หรือต่อให้ใช้เครื่องมือหรือโปรแกรมแต่งภาพเทพๆอันไหน ก็ไม่สามารถทำให้โทนเหมือนกับที่ที่อยากจะได้ได้ เพราะหนึ่งนะครับเขายังไม่เข้าใจเรื่องภาพไฟล์ดิจิตอลที่เป็น RAW และ JPEG ผมจะอธิบายอย่างนี้ เรานึกถึงกล้องดิจิตอลหนึ่งตัวเราถ่ายภาพด้วยไฟล์ที่เป็น JPEG กล้องดิจิตอลนี่คือคอมพิวเตอร์นะครับ มันคือคอมพิวเตอร์นี่แหละนะครับ มันมีชิปประมวลผลนะครับ เวลาภาพที่เราถ่ายเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลดิจิตอลนะครับ ฉะนั้นไฟล์ JPEG ก็คือเป็นข้อมูลดิจิตอลที่เวลาเราถ่ายภาพออกไปแล้วนะครับ ผ่านกระบวนการต่างๆ กล้องมันจะทำการบีบอัดไฟล์ข้อมูลภาพหนึ่งภาพอย่างเงี้ยนะครับ ให้กลายเป็นไฟล์ JPEG white balance speed shutter สีในภาพอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นที่เราเห็นที่กล้องอ่ะถ่ายมาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ พอเราเอามาเข้าโปรแกรม Edit ที่เป็นการแต่งภาพแล้วเนี่ย ไฟล์มันถูกทำสำเร็จมาแล้วอ่ะนึกออกปะมันถูกรวมยำมาแล้วอ่ะนึกไม่ออกให้นึกถึงยำมะม่วงก็ได้นะครับ มันถูกใส่มะม่วง มันถูกใส่น้ำปลา มันถูกใส่พริก มันถูกใส่อะไรมาครบหมดแล้วจนมันเป็นรสชาตินั้นอะจนมันเป็นภาพภาพนั้นแล้วอะพอเราเอามาแต่งนะครับ เราก็ทำได้แค่เติมน้ำปลานิดหน่อย เติมน้ำมะนาวนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ฉะนั้นภาพมันก็จะถูกบีบอัดมานะครับสมมติว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ JPEG เนี่ยจะสามารถยืดหยุ่นได้แค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจาก หนึ่งร้อย นะครับ แปลว่าหาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันถูกลดทอนออกไปนะครับ ข้อมูลเนี่ยมันถูกตัดออกไปเลย เพราะว่ามันไม่ต้องการจำค่าต่างๆ มันจำแค่สิ่งที่มันบันทึกมา แต่ถ้าเป็นไฟล์ RAW นะครับ คุณถ่ายมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไฟล์ RAW ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มันบันทึกภาพนั้นเหมือนกัน ในการที่มันบันทึกภาพเหล่านั้นน่ะ มันเก็บข้อมูลรายละเอียดมาให้คุณเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณถ่ายท้องฟ้ามานะครับ ท้องฟ้าถ้าเป็นใน JPEG มันอาจจะจำแค่สีแค่สองโค้ด แต่ถ้าใน RAW เนี่ย มันจำเป็นเลยแบบสิบเป็นร้อยโค้ด ข้อมูลไม่ได้ถูกบีบอัดมา มันมาเต็มยังไง มันก็มาเต็มอย่างนั้น white balance white balance ตอนที่เราจูน white balance ในกล้อง นั่นก็คือเราคือการที่เราจูนไฟล์ RAW อยู่นะครับ พอมันถูกถ่ายเป็น JPEG ปุ๊บ มันก็เหมือนแค่มันมันล็อก white balance ตรงนั้นมานะครับทำให้เราไม่สามารถปรับจูน white balance หรือปรับจูนสีได้เยอะเท่าที่เราต้องการในในขณะที่มันเป็น JPEG แต่ในขณะที่เป็น RAW เราสามารถปรับ white balance ได้เหมือนตอนที่เราปรับหน้ากล้องเลยนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของไฟล์ RAW ซึ่งเวลาเราเอามาแต่งภาพอ่ะ มันจะยืดหยุ่นมากครับ สังเกตได้คนที่เคยแต่งภาพแล้วแต่งภาพกับไฟล์ JPEG อ่ะ เราจะรู้สึกว่าภาพมันจะดูหลอนๆน่ะ เวลาเราแต่ง clarity ขึ้นไปเยอะๆอย่างเงี้ย ภาพมันมันไม่ใช่อ่ะ มันเพิ่มความสว่างขึ้นมาหน่อยทำไมแบบอีมันสว่างแบบงงๆอ่ะ มันสว่างแบบด้านๆ เป็นดวงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเรามาทำในไฟล์ RAW เนี่ย เราจะรู้เลยว่าไอ้สว่างคือสว่างขึ้นจริงๆนะเว้ย คือการเหมือนกับปรับ exposure ในกล้องให้มันสว่างขึ้น นะครับ กี่ stop ก็แล้วแต่แหละ มันก็แล้วแต่ยี่ห้อของกล้องนั้นๆ หรือความสามารถของกล้องนั้นๆ